ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เราจะมารีวิวรถ อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ารถผมเนี่ยมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า อะไรมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ ผมก็ เอ่อขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าเสียงรบกวนใดๆผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก็ จะมาเริ่มโอ้ยนั่นคุณตำรวจนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะมาจับผมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แล้วก็ผมจะมารีวิวอัน อันแรกเลยดีกว่า ก็คือประกับ สีดำแล้วมันเป็นสีม่วงเห็นไหมครับมันลอกแล้ว ผมผมว่าผมจะเปลี่ยนอยู่ของเดิมใช้เป็นของเดิม ก็ มาชุดหน้า ถ้าผมมีล้อ อาร์กอนนะครับ เป็นสีทองสองสีอาร์กอนโมลาด แล้วก็ ข้างหน้ามีจานดิส อุ้ยร้อนด้วย จานดิส ของเป็นของนิชชินนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับทุกคน เป็นของนิชชินนะครับ ก็มี รถผมไม่มีอะไรหรอกครับ แล้วก็มีกองแต่งนะครับ เห็นไหมครับ เพื่ออาจจะไม่เห็นนะครับ ผมทำแบบหมกวะครับ เป็นหมก คลิปที่แล้วใครดูก็จะเห็นนะครับว่า มันเป็นแบบ ที่ผมทำแบบดูดสดไว้ นี่มาที่โช้คผมมันโช้คในตอนนะครับ นี่ผมลอกสติกเกอร์ออก แล้วก็ อาร์มผมใช้เป็นอาร์มประวานนะครับ ตอนแรกผมว่าผมจะซื้อเป็นสองเป็นยืดสองนิ้ว ผมกลัวมันหักครับ ผมเคยดูมา ผมกลัวมันหักอะไรประมาณนี้ ก็ผมใช้เป็นอาร์มประวานนะครับ แล้วก็ ยางผมก็ใช้สองสองห้าหน้าหลังเลยเลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเบาะของผมนะครับ แล้วก็มีท่อนะครับ ท่อของผมน่าจะคอยี่ยี่หกนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นหมวกที่ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ เพื่อนๆว่าสวยไหมครับ ผมว่าผมว่าสวยนะครับ อันเนี้ยผมชอบตรงนี้มาเนี่ย สวยดีสวยดี ใครอยากได้ก็ ถามผมได้นะครับผมสั่งให้ สั่งให้อย่างเดียวนะครับ ไม่ไม่จ่ายตังค์ให้ ก็เห็นไหมครับ ลายสวยไหมครับ ราคาถูกมากครับพันเดียวครับ ผมมาซื้อซื้อซื้อช่วงลดด้วยครับ เพราะว่ามันเลยมันเลยถูก ก็ ผมน่าจะไม่มีอะไรนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสุดท้ายท้ายคลิปผมจะมาให้ฟังเสียงท่อผมกันกันนะครับ สตาร์ทก่อน ดังมากไม่ได้ครับผมผมโดนตำรวจจับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านแล้วก็จะทำตาม อย่างที่เพื่อนๆบอกนะครับ ก็ขอขอไปก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย